ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยเพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้ง ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็คือการเลือกตั้งผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในวันที่ 20 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการอำนวยความสะดวกกับคนพิการ หรือผู้ที่ทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุในการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งนะครับเขามีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสาร และอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเรา คุณผู้ชมสามารถเรียนรู้ได้ทุกวัน เพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ สำหรับในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการ ผู้ที่ทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุในการลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ยนะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งเขาจัดให้มีการอำนวยความสะดวก ในการออกเสียงลงคะแนนแก่คนพิการ หรือทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุไว้เป็นพิเศษนะครับ หรือจัดให้มีการช่วยเหลือในการออกเสียงลงคะแนน ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ ในการที่จะช่วยเหลือดังกล่าวเนี่ยต้องให้บุคคลนั้นได้ออกเสียงลงคะแนนด้วยตนเอง ตามเจตนาของบุคคลนั้นนะครับ เว้นแต่ลักษณะทางกายภาพทำให้ไม่สามารถทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งได้ ให้บุคคลอื่น หรือคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเป็นผู้กระทำการแทน โดยความยินยอมและเป็นไปตามเจตนาของคนพิการ หรือทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุนั้นนะครับ ทั้งนี้ให้ถือว่าเป็นการออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและโดยลับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการอำนวยความสะดวกเนี่ยนะครับเขาก็ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการ ผู้ที่ทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุนะครับในการดำเนินการดังกล่าวนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ